สวัสดีค่ะ ขนเครื่องดื่มเหรอคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เดี๋ยวจะส่งให้ทันทีเลยนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะ ขนเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะ แต่คราวนี้ขึ้นเหนือเลยเหรอคะ ไม่มีปัญหาค่ะ พร้อมมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เรานะพร้อม แต่เอ๊ะ รถบรรทุกล่ะ จะพร้อมไหมนะ พี่ๆเคยไหมคะ งานเยอะจนต้องวิ่งรถไม่หยุด ไหนจะต้องส่งสินค้า ไหนจะต้องรับงานใหม่ๆในพื้นที่ต่างๆ ดังนั้นการตรวจเช็คความพร้อมของรถบรรทุกจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะนอกจากจะทำให้รถพร้อมใช้งานอยู่เสมอแล้ว ยังทำให้ช่วยลดการเกิดปัญหาในการใช้งานรถบรรทุกอีกด้วย วันนี้พราวมีเทคนิคการตรวจเช็ครถบรรทุกอย่างง่ายมาฝากกันค่ะ ไปดูกันเลย สำหรับการตรวจเช็ครถบรรทุกจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ เริ่มจาก 1. ห้องเครื่องยนต์ ซึ่งจะต้องตรวจสอบการรั่วซึมของเหลวต่างๆ ทั้งบริเวณห้องเครื่องยนต์ และบริเวณใต้ท้องรถ ต้องแน่ใจว่าจะไม่มีของเหลวรั่วซึมออกมานะคะ ต่อมาตรวจสอบน้ำมันเครื่องและของเหลวต่างๆ ว่าอยู่ในระดับปกติหรือไม่ และอย่าลืมตรวจสอบสายพาน ทั้งสภาพของสายพาน ความตึงหย่อน และเสียงของการทำงานนะคะ 2. ภายนอก เริ่มจากเดินตรวจสอบรอบตัวรถก่อน1รอบ เพื่อหาสิ่งผิดปกติของอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาพความพร้อมของยางและล้อ รวมไปถึงยางอะไหล่ หลังจากนั้นตรวจเช็คระบบรองรับน้ำหนัก เช่น แหนบ โช้คอัพ รวมไปถึงการทรุดหรือเอียงของตัวรถ แต่หากรถบรรทุกเป็นรุ่นที่มีถังลม ให้ดึงห่วงถ่ายน้ำด้านล่างถังลม เพื่อเช็คประสิทธิภาพการดักความชื้น แถมยังช่วยไล่ความชื้นออกจากถังลมด้วยนะจ๊ะ และอีกอย่างอย่าลืมตรวจเช็คระบบไฟส่องสว่างทุกดวงด้วยนะคะ 3. ภายใน สิ่งที่ต้องตรวจเช็คก็คือ ระยะฟรีแป้นเบรก แป้นคลัตช์ แป้นคันเร่ง และพวงมาลัย ให้มีระยะฟรีที่เหมาะสมนะคะ ต่อมาควรตรวจเช็คการทำงานของเบรกมือ ถ้าเป็นเบรกมือแบบกลไกในสภาพปกติ เมื่อดึงเบรกมือต้องมีเสียงแกรกประมาณ 3-8 แกรก ส่วนถ้าเป็นเบรกมือแบบลม จะต้องไม่มีเสียงลมรั่วนะคะ และสุดท้ายอย่าลืมตรวจเช็คการทำงานของอุปกรณ์อื่นๆ เช่น ที่ปัดน้ำฝนและแตรเป็นต้นค่ะ เมื่อตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก่อนออกรถก็ควรจัดท่านั่ง ปรับกระจกมองข้างให้ชัดเจน ตรวจเช็คไฟเตือนบนแผงหน้าปัด สุดท้ายอย่าลืมตรวจสอบการทำงานของระบบเบรกอีกครั้งก่อนเดินทางนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการตรวจเช็ครถบรรทุกประจำวันอย่างง่ายๆ ถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พาวด้วยนะคะ แต่หากพี่ๆอยากดูการตรวจสอบเครื่องยนต์ และการตรวจสอบล้อและยาง สามารถตามไปดูได้ที่ช่องทาง YouTube Official ได้เลยนะ สวัสดีค่ะ ฮะ อยากได้รถไปขนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่โรงงาน จัดเลยพี่ รถพร้อมมาก ไปก่อนนะคะ งานเข้ารัวๆเลยค่ะ ว่าไงนะคะ โอ้ยได้เลยค่ะ กี่คันนะคะ 10 เลยเหรอคะ ดีเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ